สวัสดีครับสำหรับคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ ในส่วนของเรื่องเศษส่วนนะครับ เป็นการแสดงวิธีหาผลคูณนะครับ หน้าที่ สามสิบ ในหนังสือนะครับ นักเรียนดูนะครับ การคูณจำนวนคละกับจำนวนเต็มนะครับ การคูณจำนวนคละกับจำนวนเต็มนะครับ เราจะทำได้อย่างไรมาดูกันนะครับ อย่างตัวอย่างเช่น สอง นะครับ สอง เศษหนึ่งส่วนเก้านะครับ ตามโจทย์ตรงนี้เลยนะครับ สอง เศษหนึ่งส่วนเก้าคูณกับ สิบสอง นะครับ เรามีวิธีทำอยู่สองวิธีนะครับ ดังนั้นนักเรียนต้องเลือกวิธีทำใดวิธีทำหนึ่งนะครับ นั่นครูจะเลือกวิธีทำที่สองนะครับ คุณครูจะมาเขียนใหม่นะครับ นั่นก็คือสองเศษหนึ่งส่วนเก้าคูณกับ สิบสอง นะครับ วิธีทำนะครับ นั่นก็คือเท่ากับนะครับ นักเรียนทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับ นั่นก็คือเอา เก้า ไปคูณกับ สอง ได้ สิบแปด นะครับ แล้วเอามาบวกกับ หนึ่ง เป็น สิบเก้า นะครับ เราจะได้ สิบเก้า ส่วนกับ เก้า นะครับ แล้วก็คูณด้วย สิบสอง นะครับ ดังนั้น สิบสอง มันส่วนหนึ่งอยู่นะครับ เราก็เอา สิบสอง มาคูณกับ สิบเก้า ได้เลย เราก็จะได้ สิบเก้า คูณกับ สิบสอง ส่วนด้วย เก้า นะครับ ทีนี้ เก้า กับ สิบเก้า ตัดกันไม่ได้นะครับ แล้วมาดู เก้า กับ สิบสอง นะครับ ตัดกันได้ เอาแม่สามมาตัดนะครับ นักเรียนก็ท่องไป สาม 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 เก้า สาม สี่ สิบสอง นะครับ ดังนั้นนักเรียนก็จะได้ สิบเก้า คูณ สี่ นะครับ ได้เท่าไหร่นักเรียนดู สิบเก้า นะครับ นักเรียนก็ สิบเก้า สิบเก้า คูณกับ สี่ นะครับ เก้า สี่ สามสิบหก ใส่หก ทด สาม สี่ หนึ่ง สี่ บวกอีก สาม เป็น เจ็ด นะครับ นักเรียนก็จะได้คำตอบนั่นก็คือเท่ากับ เจ็ดสิบหก ส่วน สาม นั่นเองนะครับ ตอบหรือยัง ยังนะครับ เป็นเศษเกินนะครับ นักเรียนก็เอาไปหารนะครับ โดยการเอา สาม หารกับ เจ็ดสิบหก นะครับ สาม อะไรได้ เจ็ด สาม สอง หก ลบกันเหลือ หนึ่ง ชัก หก ลงมา สาม อะไรได้สิบหกใกล้เคียงก็คือสาม ห้า สิบห้า ลบกันเหลือเศษหนึ่งดังนั้น คำตอบของข้อนี้นะครับจำนวนเต็มก็คือ ยี่สิบห้า เศษอะไรครับเศษ เศษ ยี่สิบห้าเศษหนึ่งนะครับส่วนสามนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้คำตอบเท่ากับ ยี่สิบห้าเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเองนะครับอันนี้คือ ตัวอย่างนะครับตัวอย่างของหน้าที่สามสิบในหนังสือเรียนนะครับ ในหนังสือเรียนหน้าที่สามสิบนะครับ ต่อไปนักเรียนมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับนั่นก็คือแปดคูณกับเศษห้าเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ นักเรียนทำวิธีไหนนักเรียนมาดูกันนะครับนักเรียนทำวิธีที่สองนะครับ มาเขียนใหม่ดังนั้นนักเรียนจะได้ แปดนะครับแปดคูณกับห้าเศษหนึ่งส่วนสี่ เท่ากับนะครับแปดเหมือนเดิมคูณ สี่นะครับสี่นักเรียนก็เอาไปคูณห้านะครับสี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบบวกอีกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ดนักเรียนก็จะได้ ยี่สิบเอ็ดส่วนสี่นะครับทีนี้นะครับ แปดกับสี่สามารถตัดกันได้นักเรียนก็เอาตัดได้เลยนะครับ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดนะครับดังนั้นนักเรียนก็จะได้ สองคูณกับยี่สิบเอ็ดนะครับ นักเรียนก็จะได้สองคูณกับยี่สิบเอ็ดนักเรียนก็ตอบได้เลยนะครับก็จะเป็นสี่สิบสองนะครับ ตอบสี่สิบสองนะครับข้อนี้ อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ คุณครูก็จะดึงใน แบบฝึกหัดของโรงเรียนมาทำนะครับ เอาข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งตรงนี้นะครับก็คือ สองคูณกับสามเศษสองส่วนห้านะครับ นักเรียนก็ ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับก็จะได้ สองคูณกับ ห้า คูณกับสามนะครับห้าคูณกับสามเท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดนะครับ นักเรียนก็จะได้สิบเจ็ดส่วนกับห้านะครับ ทีนี้สองกับห้าตัดกันไม่ได้นักเรียนก็เอา สองคูณกับสิบเจ็ดได้เลยนะครับ ส่วนห้า ดังนั้นสิบเจ็ดคูณสอง สอง เจ็ด สิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง บวกอีกหนึ่งเป็นสามนะครับนักเรียนก็จะได้ สามสิบสี่ส่วนกับห้านะครับ ต่อไปนะครับเป็นเศษเกินนักเรียน สามารถทำจำนวนคละโดยการหารนะครับก็เอาห้าไปหารกับ สามสิบสี่ นะครับ ห้า หก สามสิบ ลบกันเหลือ สี่ เศษสี่ นะครับ นักเรียนก็จะได้คำตอบ หก เศษสี่ ส่วนห้า นะครับ นี่คือคำตอบนะครับ ของข้อหนึ่งนั่นเองนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ข้อสองถึงข้อหกให้นักเรียนไปทำมานะครับ แล้วก็แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ให้นักเรียนไปทำมาส่งคุณครูนะครับ สวัสดีครับ